กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่เตียงก็มาอยู่บ้านเชียงเลพี่น้องเมือง พลานไซแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ ก็คือมีทางชาวบ้านเพิ่นแนะนำมาอีกว่าครอบครัวหนึ่ง พี่น้องทุกข์ยากขาดแคลน <laughs> คล้ายๆว่าข้าวน้ำซ้ำปลาก็ แบบบ่ถึงกับว่าไปขอกินหั้นนะพี่น้องเพิ่นไปเฮ็ดไร่เฮ็ดหยังก็พอได้กินแต่ว่าบ่กุ้ม เนาะแต่ว่าลูกเพิ่นน่ะหลาย เรือนชานมันก็อยู่แบบนี้แหละพี่น้องก็ถือว่า เนาะสิว่าจั่งใดก็ถือว่าคำว่าบ่แม่นครอบครัวทุกข์ยากก็บ่แม่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยคันสิเว้าเนาะมันขนาดนี้แหละ เถียงนาบางคนก็ยังใหญ่กว่านี้เลยพี่น้องเอ้ยแถวบ้านบ่เตียงเนาะบ่แม่นว่าเว้าดอกพี่น้องเอ้ย นี่มันก็ อ่ะบ่เว้าหลายใหญ่กันห่างพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมนำกันว่าเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยครอบครัวเพิ่นเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยสบายดี
สบายดี
สบายดีเอ้ยสบายดี ป๊อมันยังลูกเบิดบ่นี่
นั่นแหละ
ป๊อดโต พิลึกพิโลแท้ เดี๋ยวขออนุญาตหนีไม้แน่ คือมันหลายแท้นี่
หลายแล้ว <laughs> นั่นแหละ
หลายบ่ เอาหลายแท้ จักคนอันนี้ฮะ
เจ็ด
โอ้ พี่น้องเอ้ยเจ็ดคนบ่
นั่นแหละ
โอ้ โหดโพ พี่น้องเอ้ย เจ้าอายุจักปีเอ้ย
4 ปี
ฮะ4 ปี
30
30 ปี
30 ปี
30 ปีโอ้ มีลูกเจ็ดคน
โดย
จะชื่อหยังอะน่ะ
ชื่อน้อย
อ๋อชื่อน้อย
นั่นแหละ
โดย เฮือนเจ้าบ่นี่ฮะ
โดย
อ๋อเฮือนบ่แม่นเถียงนาเนาะ
นั่นแหละ
อ๋อ เจ้านอนอยู่ไสนี่พากันนอนแบบใดนี่
นอนแบบนี้แหละ
พี่น้อง โดยบัดเข้ามาใช้จะคือหลายแท้
เขาเฮ็ดให้
เฮ็ดไร่ก็ได้หลายเติบเนาะ จักชอบอันนี้
เช้า หลายก็ได้หลายปานใดแล้ว
กุ้มกินอยู่บ่นี่
บ่กุ้มแล้ว
โดย ป๊าดโตพี่น้องเอ้ย บัดพ่อเพิ่นไปไสซะ
ไปทางให้
ไปทางไร่
นั่นแหละ
อย่าดื้อครับอย่าดื้ออย่าดื้อนั่งลง โอ้ โดยเอาขนมให้เพิ่นกินนี่ล่ะ เอาขอบใจก่อนโดย
ขอบใจ
กับนมเด็กจะซอยนี่ปั่นกันกินเด้อ ปั่นกันคนละกล่องแกะกันคนละกล่อง
อย่ายัดอย่ายัด ลุงให้
โดยอย่าญาติกันเด้ออย่าญาติกันเด้อ ค่อยกินค่อยกิน พี่น้องเอ้ย ผู้ใดผู้กกอันนี้
นี่ผู้กก
ชื่อหยังอันนี้
ชื่อบัวไล
บัวไล อ๋อจักปีเลย
4 ปี
ผู้ต่อมาได้ใส่นี่
นี่
อันนี้ <laughs> ชื่อหยังอันนี้
อาละไทย
อ๋อละไทยบ่ชื่อเพิ่น โดย ต่อมาอีก เสียดำนะบ่
เสียภัย
เสียไผ
นั่นแหละ
อายุจักปีนี่
3 ปี
3ต่อมาได้แหหมอนี่
อันนี้ได้แล้ว3 ปี
อันนั้นชื่อหยังอันนี้
ไก่ยชิน
กายชิน
นั่นแหละ
คือปั๊มกะปีแท้เดี๋ยวต่อมาไผอีกบัดนี้ ผู้นี้ สรุปแล้วคือนี่ปีหนึง <laughs> เลี้ยงปีกันเลยบ่เลยลูกนี่
นั่นแหละ
บ่ ลึกแค่เนาะเอ้ย <laughs> โดย คือเอาลายใส่พ่อแล้วว่าบัดนี้
จักแล้ว
ถ้ามันมีอีกก็สิเอาอีกบ่
เอาละ
<laughs> โอ้โดย เป็นหยังคือสาเหตุที่เอาลูกหลายนี่ มันมีอีกมันบ่หรือว่าจั่งใด
มันมี
เจ้าบ่ได้กินยาคุมบ่ซะเอ้ย
บ่
เป็นหยังคือบ่กิน หรือว่าตั้งอยากได้บ่
กินและยันโชโตบ่มีโตทุกข์ยาก โตบ่มีเงินมีคำ
โดย เป็นหยังคือกินยาคุมคือว่าสิโช
กินยาคุมเลยก็โช
เพิ่นเจ้าเคยกินแล้วบ่
บ่เคยกิน
คือว่าโช
ยาน
ย่านซื่อ
เห็นหมู
ได้ยินเพิ่นเว้าบ่
ได้ยินบ้านบ่นี่ก็ผู้นึงตาย
ตายกินยาคุมน่ะตาย
แม่นละ
<laughs> กินยาคุมแบบได้ตาย
คือมันบันทึกเด้ แต่ว่าหาซักเฮากินนี่มันบันทึก เลยเป็นโชว์บัดนี้จะลองจ้องจอยแล้วก็ตาย โต
ได้ยินเขาว่าน่ะกินยาคุมแหละโชแหละ
แม่นละ
เจ้าก็เลยย้านบัดนี้ก็เลยบ่กิน
ย้าน
ก็เลยปล่อยเลยให้ไหลไปซี่เลยบ่
แม่นละ
โอ้สาเหตุเพิ่นก็แบบนั้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นซักเอาแล้วบ่หรือเพิ่นกินนะผู้ตายนะ
เพิ่นซัก
อ๋อส่วนหลายมีแต่ซักเอา
แม่นละ
โดยกินเอาไหมมันบ่เป็นหยังดอกกินเอาน่ะส่วนหลายก็กินอยู่เนาะ แต่ซักเอาแหละมันอยากแห้งโพดพี่น้องยา ก็เลยย้านบัดนี้เนาะ
ย่าน
โอ้
บหาน
ก็เลยปล่อยเอาลูกเบิด
ปล่อยเอาลูกลายลายก็ยามัน
อย่ามันเนาะ โดย
โตทุกข์ยากบ่มีเงินมีคำปัวเป็นแหละ
ก็เลยแบบตัดสินใจ
แม่นละ
บัดผู้น้อยนั่นลูกหล่าบ่อันนั้นน่ะ
แม่นละ
อย่าบีบทิ่มนะครับ พี่น้องโพดโพ
ยกหน่อย
ผู้หญิงหรือผู้ชายอันน่ะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายสาม
ชายสามหญิงสี่
นั่นแหละ โจ้ย
เข้าหมู่ห้องเรียนนะบ่หมู่ผู้ใหญ่นี่เข้าแล้วบ่ล่ะ
เขาแล้วแล้วบ่มีไผเอาน้อง
บ่มีไผเอาน้องได้ออกแล้ว
ออก
พี่น้องหม่องอยู่หม่องนอนพักกันนอนได้นี่บ่ล่ะ
ถ้ากันนอนแบบนี้แหละ
กองกันไปเลย
กองไปเลย
ป๊าเพื่อนน้อยๆนี่ก็อัดกันอยู่7คน8 9คนทั้งพ่อทั้งแม่เนาะ
แม่นแหละ
ป๊าใช้หม้องเฮ็ดกินถ้วยบ่วงเจ้าอยู่ใช่
มันบ่มี
บ่มี
แม่นแหละ
โอ้โดยพี่น้องเอ้ยเฮาบ่มีฮอดถ้วยชามถ้วยบ่วง
อ๋อหนูจนไปแค่ดื้อดื้อลีลานี่
เดี๋ยวบ่เตียงเอาถ้วยกับอันกระโตกกระเต็นติดรถมาอยู่พี่น้องเนาะของทางวัดป่านาคาธิบดีเพิ่นให้บ่เตียงมาแจกก็สิเอามาให้เราพี่น้องเอ้ยตายพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังไดบ่เตียงก็บ่ให้นาตะกร้าเจ้าน่ะบ่ได้มีเนาะ
บ่มี
มีแต่ให้เฮ็ดให้บ่
มีแต่เฮ็ดให้ชื่อ
บัดดินดอนตอนหญ้าหม้องอยู่นี่เจ้าอยู่ของไผนี่เอ้ย
อยู่น้ำปูน้ำยา
อยู่น้ำปูน้ำหญ้า
แม่นแหละ
ดินปูดินหญ้าบ่นี่
แม่นแหละ
เจ้ามาแต่บ้านใดมาบ่ดูว่าบ้านนี่บ่บ้านเกิดเมืองนอนเจ้า
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่บ้านน้ำเพอ
บ้านหนองผือเมืองหยังเมืองพระลานชัยนี่
เมืองพลานชัย
อ๋อแล้วมาอยู่เฮือนผัว
แม่นแหละ
อ๋อ โดย แต่คือเว้าง่ายก็คือเฮ็ดไร่นี่ก็เฮ็ดไร่ของเพิ่นบ่บ่ได้ของเจ้าบ่
ให้ก็ให้ของเองนี่
อ๋อของเป็นโคกของเจ้าของบ่หรือว่าของมูลของมัง
ของมูลของมังพ่อแม่นี่
ของพ่อแม่ทั้งผัวนี้
แม่นแหละ
ไปเฮ็ดของเพิ่นนี่บ่
แม่นแหละ เลยจะเฮ็ดนาบ่มีรถ
ไปให้นาเป็นของเจ้าของน่ะมีบ่ตอนนี้หรือบ่มี
มีแล้ว กำลังอันนั้นกำลังช้างเลยมันนั้นยืมรถเขามาไทย
เพิ่นแบ่งให้อยู่บ่
แบ่งให้อยู่
อ๋อแต่ว่าบ่มีรถเฮ็ด
บ่มีรถเฮ็ดซื่อ
บัดเฮ็ดไร่นี่เฮ็ดได้ขุดเอาบ่
ๆทางเลยก็จูด
จูดแล้วก็บัดเฮาสิปลูกแล้วจะเฮาเสียมจกขุดเอาบ่หรือไถเอา
จูดแล้วก็ฮือแล้วก็เชียหญ้าแล้วก็ชักใช้ ได้ขุดได้
โอ้ซักเอาโลด
ชักเอารถ
แล้วมันก็เป็นหมากให้จุกเจือเนาะ
เป็น
โอ้
แต่ว่าขุดช้ำขุด
โด
ไปชับขุดได้
มันก็งามคือกันก็ให้นาอยู่บ่
นั่นแหละ
อ๋อ กว้างแต่บ่นี่เพื่อสิได้อันนี้ชาวสอบนี่
อันนี้ฮะ
แม่น
สปาย
ชาวปลาย
นั่นแหละ
โอ้นั่งลงน่ะนั่งลงนั่งลง
อยู่ไง อยู่ไง
คือพ่อเพิ่นก็ไปทางให้ไว้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้บ่
นั่นแหละ
ป๋อเพิ่นสิได้ปลูกบัดเดือนยังปลูกได้ปลูก
ปลูกหันเดือนหก
เดือนหกผู้อ๋อพร้อมกันกับยามเฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อดื้อแท้หมอได้หลายนี่ชื่อหยังนี่นะครับ ชื่อหยังหมอได้
ชูลิน
สุรินทร์
นั่นแหละ
โอ้ยพี่น้องสุดมึนเลย
นะ ดื้อดื้อลีลา
ใช้อันบัดยามหนอกยามหนาวเอาผ้าเอาแพรใช้ห่มอยู่ใช้อันนี้
อันนี้แผลผม
อันนี้น้ำมันอันนี้
นั่นแหละ
พี่น้องเอ้ยห่มกัน6 7 8 9คนอันผ้าห่มสองสามผืนบางๆนี่เนาะ <laughs> สุดติ่งกระดิ่งแมว <laughs> กินพาลูกพระเจ้ากินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้
กินไก่ไก่ตาย
ไก่ตายไก่เจ้าเองนะ
นั่นแหละ มันตายพัก
ไก่ถึกผ้าก็กินบ่ซะ
กินแล้ว
เอ้าบ่ย่านบ่
บ่มีนี่กินเลยก็กิน
ไก่แต่ห่าพี่น้องถึกผ้าก็ยังกินเนาะ
กิน
หมอนั่นคือบ่ใส่เสื้อนี่ล่ะบ่มีเสื้อใส่บ่หรือจังได หือ
ว่าฮ้อน
โอ้พี่น้องเอ้ย พูดกับโพเฮือนซ่านนี่ปลุกจักปีได้เอ้ยนี่
นี่ฮะ
แม่น
4 ปี
4 ปีเลย
4 ปี 5 ปีนี่แหละ
อ๋อ พี่น้องไม้มันก็เบิ่งเสานี่เนาะ
นั่นแหละ
มอดกินนะได้พี่น้องเอ้ยนี่ เป็นแต่จะมันฮักแท้นี่เนาะ
นั่นแหละ
โอ้ยพี่น้องเสาเฮือนเพิ่นก็ได้ น้อยๆนี่
ก็อ๋องัวเนี่ย
พูดโพ
งัวเนี่ยนะ thì chị tại sao rồi hả nè nè ờ chị cạn đi chị cạn.
ป้าอึกกระทึกอยู่พี่น้องเอ้ยนั่งลงนั่งลง
มาว่า
ป้าจะป้าจะป้า บัดนี้อันน่ะ อันแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เฮ็ดได้เอาหยังสู่ลูกสู่เต้ากินนี่พ่อเพิ่นไปหาหยังมาสู่กิน คือ
ไปหา น้ำไหมน้ำมอกน้ำเหลาน้ำนะ ก็เมื่อเลยก็แกงกิน
โดย บัดหมอน้อยนั่นกินนมแม่บ่
แม่นแหละ
อ๋อข้าวก็ย่ำเอานี่บ่เอ้ย
แม่นแหละ
เออ โดย พี่น้องเอ้ยขาลายห้วยอยู่ โอ้ บ่ได้อาบน้ำบ่นี่อาบได้น้ำนะ
อาบเลยก็ลิ้นเอง
ฟืนไฟก็บ่ได้มีบ่
บ่
เอาหยังจะเยืองกลางคืนเลย
เอาโคมมาไฟ
โอ้โคมมาไฟนี่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่ก็เว้าบ่ออกเลยนี่เนาะ พาตอกพาตรงนี่ก็เอามาแต่ป่าเพิ่นบ่เอ้ยนี่
มาแต่นี่ได้โคกแท้โคกนี่หาเก็บเลยก็ดับใช้
โดย โอ้อันข้าวนี่หนึ่งมื้อหนึ่งกระติบนี่เต็มบ่
แม่นแหละเต็ม
เต็มพอกินบ่
พออยู่
อ๋อ โดยเก้าคนพุ่นเลยพี่น้อง
แม่นแหละกูเอา
บัดน้ำกินเอาอยู่ไสนี่มากิน
ตักน้ำช้าง
น้ำช้างอยู่ไสเอ่ย
นี่ทางแวนะ
เพิ่นไปขุดน้ำขุดเอาบ่ขุดไปน้ำบ่อน้ำบ่
แม่นแหละ
โอ้
เอานี่
โดย
คันมันแห้งเลยก็ไปหาตักอยู่พุ่นแหละอยู่บ้านละลายพุ่นแหละ หาบเอานี่แหละ มีรถมีลาง
โดยบ่ได้มีไปสั่งอันนี้เนาะ
นั่นแหละ
พี่น้องเอ้ย มีแต่เฮือน
เฮือนชื่อ
เฮือนนั่นนี่ก็ สิว่าจังใดพี่น้องเอ้ย โธ่พี่น้องเอ้ย คือกระทึกดึกนองอยู่เนาะนั่งลงน่ะนั่งลงนั่งลงอย่าดื้ออย่าดื้อ เดี๋ยวเราว่าเอาขนมมาให้กินอีกอย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อ เพิ่นพังความลาวก็ฮู้อยู่บ่เด็กน้อยพอเว้าได้บ่
มัน โหมันบ่โหจนแหละ คนบ่เคยไป
บ่ได้เคยไปไสบ่
คนบ่เคยออกนอก
ส่วนหลายเข้าในหมอกในเมืองอยู่บ่
บ่
โอ้พี่น้องบ่จักซื้อเครื่องซื้อของเลยซื้อเสื้อผ้านี่ไปซื้ออยู่ไสเอ่ย
พุ่นแหละอยู่พลานพุ่นน่ะ
ขี่รถยังไปนี่
ย่างเอา
ย่างเอา
นั่นแหละ
อ๋อเพื่อสิฮอดพะลานพู้มันไปบ่มันบ่เบิดมื้อพู้บ่
หมดมือแล้วต่อบ่มีรถต่อย่างเอา
โอ้ต้องย่างเอา
นั่นแหละ
น้ำคนน้ำหมู่บ้านนี่บ่มีบ่ขอไปน้ำเขาบ่ได้บ่
ຂໍກໍຂໍນຳເອື້ອຍນຳນ້ອງຫັ້ນມີ.
ແຕ່ເພິ່ນກໍໃຫ້ໄປນຳຢູ່ບໍ່ ລາງເທື່ອຫະ?
ຜູ້ຄົນຫັ້ນໃຫ້ໄປ ຜູ້ຄົນຫັ້ນບໍ່ໃຫ້ໄປ.
ໂອ້ ຈັບຜ້າຊັ້ນ ໂອ້ຍ ເຮັດອັນນັ້ນນະ ຫຳ ຜ້າບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງພັນທີບເດີ ດື້ອີ່ຫຼີນີ້.
ບໍ່ໃຫ້ເວົ້າ.
ອໍ ສົ່ງກໍບໍ່ໃສ່ ໂອ້ຍ ໂພດໂພ. <laughs> ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ເສຍໂຫຍອີ່ດອໄດ້ອັນນີ້ເນາະ.
ກໍຢູ່ແຕ່ເຊົ້າຫັ້ນຈົນວ່າອຶກທຶກຢູ່.
ບໍ່ ບໍ່ປວດຫົວບໍ່ເອີຍ?
<laughs> ປວດຫັ້ນແຫຼະ ແມ່ບອກກໍບໍ່ຟັງ.
ຈະເຮັດໄດ້ເນາະ ລູກເຈົ້າຂອງ. ເອົາ ສະດຽວເຮົາໄປເອົາອັນນ່າ ກະໂຕກກະເຕັນ ຖ້ວຍບ່ວງມາໃຫ້ກັນເດີ ພໍໄດ້ໃຊ້ໄດ້ໃຊ້ໄດ້ສອຍເດີ.
ແມ
ວ ໂອເຄ ບັດນີ້ດຽວບ່າວຕຽງຊິເອົາອັນນ່າ ກະໂຕກກະເຕັນມາໃຫ້ລາວກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ກະໂຕກກະມັນຖືກຂີ້ຝຸ່ນຂີ້ເຟືອຍບໍ່ເດີເອີຍເດີ. ນີ້ແຫຼະກັບຖ້ວຍ
ນັ້ນແຫຼະ
ກັບຖ້ວຍກັບກະໂຕກ ພໍໄດ້ໃສ່ອັນແກງໃສ່ຫັ້ນໃສ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໃຈ
ທາງວັດປ່ານາຄາທິບໍດີເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ບ່າວຕຽງພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄວ້ໃຫ້ຊ່ວຍເຫຼືອຄົນທຸກຄົນຍາກນີ້ແຫຼະເນາະ ທາງວັດເພິ່ນຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍບໍ່ແມ່ນຂອງໃໝ່ປານໃດດອກເນາະ ແຕ່ກໍຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ທາງວັດເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ກັບເຮົາຊິເອົາເງິນໄວ້ໃຫ້ເອື້ອຍຈຳນວນ 100,000 ກີບເດີ ໄວ້ໃຫ້ເອື້ອຍອັນຊື້ຢູ່ຊື້ກິນ ປາແດກແປ້ງນົວໃນຄອບໃນຄົວແຫຼະ ເປັນເງິນຂອງພີ່ນົນເພິ່ນຝາກໄວ້ ເອົາໃຫ້ເອື້ອຍ
ຂອບໃຈ
ຂອບມົກຂອບໃຈເພິ່ນແດ່
ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານ
ໂດຍ ໂດຍ
ໃຫ້ຊານເທນາ
ສາທຸ
ໃຫ້ໄດ້ກວ່ານັ້ນອີກ
ສາທຸ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາ ເອື້ອຍກໍສູ້ໆເດີເອື້ອຍເດີ ອໍ ສູ້ກັບຊີວິດເດີບັດນີ້ເດີ ຈັ່ງໃດກໍຫາລ້ຽງລູກລ້ຽງເຕົ້າເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ
ຄອບຄົວລາວກໍພິລຶກພິລູຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂທ້ ຫົວກຳຢູ່ເນາະ ຫົວພຽງຫົວເລີຍ ຫົວປີທ້າຍປີເດ້ນະ ຄັນຊິເວົ້ານີ້ເນາະ. ຜູ້ນີ້ອອກ ຜູ້ນີ້ນະກໍຕໍ່ເລີຍບໍ່ເອື້ອຍ?
ແມ່ນແຫຼະ.
ອໍ ໄດ້ຜູ້ນີ້ແລ້ວກໍຜູ້ນີ້ ມານຜູ້ນີ້ຕໍ່ເລີຍ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ໂອ້ ເອົາ ເອົາ ເອົາຊະ <laughs> ດຽວຈັ່ງໃດກະພໍຮູ້ເລື່ອງນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ດຽວເຮົາຂໍໂຕເມືອກ່ອນເດີບັດນີ້ເດີ ເດີ.
ເມືອດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ກັບກ່ອນ ບາຍບາຍດູລະ ບາຍບາຍ. ຮູ້ຄວາມຢູ່ເດ້ ສາໄມ້ໃໝ່ເຮົານີ້ ອ່ະ ມານະຄໍເຈົ້ານະ. ນອນໝໍນ້ອຍນະເນາະ.
ນອນ ບໍ່ສະບາຍ
ບໍ່ສະບາຍ.
ແມ່ນລະ.
ເພິ່ນເປັນແນວໃດຫັ້ນນະ?
ມັນໄຂ້ນີ້.
ອ້າວ ໄຂ້ ເປັນໄຂ້ບໍ່?
ແມ່ນລະ.
ໂອ້ ດຽວເຮົາໄປເອົາຢາມາໃຫ້ກ່ອນເດີຊັ້ນເດີ. ໂດຍ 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 ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວບ່າວຕຽງເອົາຢາມາໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນແປັບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ມີຢາຕິດລົດມາຢູ່. <laughs> มากับบ่าวจันทร์มื้อนี้กะกับบ่าวเงิน
สวัสดีครับ
<laughs> นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ยาทางอันน่ะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ทางกำแพงนครหลวงเวียงจันทน์เพิ่นฝากมาไว้ให้บ่เตียงพี่น้องเอ้ย เอาติดรถมาไว้ ยาดีไข้เด็กน้อย
เนี่ย
เนาะ
ภาระ
ตัวนี้เด้อเนาะ แกะเบิ่งดูบ่จัน เอาให้เพิ่นจัก สองสามแพ็คก็ได้เอา
ลูกเพิ่นหลาย
สองสามกล่องแม่ลูกเพิ่นหลาย
ลูกเจ็ดคน
ลูกเจ็ดคนพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นชนิดน้ำเนาะ
แม่น เนาะซาร่าชนิดน้ำของเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย โดย แล้วก็ รู้สึกว่าตัวนี้พร้อมนี่ ตัวนี้แก้ไออันนี้
โอเค
โดย
เอาจัก
เอาสองอันอันนี้ก็ได้นะ
ลูกคนนี้
ลูกเพิ่นก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ย โอเค โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เอาขึ้นมาให้เอาเอ้ย เอาไว้ให้ลูกเจ้ากินเด้อเด้อ นี่ตัวนี้ซาร่า อันนี้นะ อันนี้นะอันนี้นี่ตัวนี้นะดีไข่เด้อ ตัวนี้นะสิดีไข่อันนี้นะแก้ไอ
นั่นน่ะ
เนาะแก้ไออัน แปลว่าเพิ่นเป็นไอมีน้ำมูกแล้วให้กินพร้อมถ้าเพิ่นเป็นไข้ซื่อน่ะกินตัวนี้ก็ได้เนาะ โดยเป็นยาน้ำ ให้เพิ่นกินเด้อเด้อ
นั่นน่ะ
โดยอ้าวกลับก่อนบัดนี้เนาะ โดย
ขอบใจ
พี่น้องเอ้ยโดยเก็บไว้เด้อนักเรียนหลายคนซ้ำลูกเต้าเนาะพี่น้องเอ้ยยามหนาวยามนี้กะ
ให้ร่ำให้รวย
เด็กน้อยมักเป็นไข้ โอเคพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี หลายคู่หลายคนหลายท่านพี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นถ้วยบ่วงชามกระโตกเนาะ <coughs> ทางวัดป่านาคาธิบดีเพิ่น เอามอบมาให้เนาะบ่เตียง ไว้มาให้คนทุกข์คนยากขาดแคลนนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะ แล้วก็ ทางพี่นนท์เพิ่นฝากเงินมาให้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งอยู่ทางกำแพงนครหลวงเวียงจันทน์เนาะเพิ่น ได้ฝากยามาให้บ่เตียงไว้ช่วยเหลือคนทุกข์คนยากนี่แหละพี่น้อง เวลาเจอเด็กน้องเด็กน้อยเป็นไข้เป็นหนาวก็เอาให้เนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละ ที่ได้มีน้ำใจที่งดงามเนาะที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นำกัน ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เงินแสนเนาะเจ้าให้มาส่ำใดก็ให้กลับคืนให้เจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเนาะ สำหรับครอบครัวเอื้อยเพิ่นนี่ก็พี่น้องเอ้ยลูกเจ็ดคน หัวกำอยู่พี่น้องเนาะอยู่นี่แหละเฮือนน้อยๆนี่แหละสำหรับเถียงนาพี่น้องเอ้ย มันก็เบิ่งทรงก็คือสิอยากหักๆนั่นแหละเอ็นๆจั่งใดบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ก็อยู่ไปแล้วว่าบ่มีพี่น้องเอ้ย ไร่นา ดินดอนน่ะพอมีอยู่พี่น้องอันนี้ก็เป็นของมูลของมังก็บ่ถึงกับว่าแม่นของเลาเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่ว่ามันก็พอมีหั้นนะของพ่อทั้งผัวเนาะ ไร่นาก็อันน่ะทั้งพ่อทั้งผัวก็พอมีอยู่ พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นบ่มีรถมีรางเฮ็ด เนาะ บ่ถึงกับว่าบ่มีที่อยู่อาศัยดินดอนมันก็พอมีพี่น้อง แต่ก็ทุกข์ทุกข์คือบ่มีหยังหั้นแหละพี่น้องมีแต่ดินหม้องอยู่นี่ก็ บัดแนวที่เฮ็ดทำมาหากินเพิ่นบ่มีเนาะ เบิ่งแต่สภาพเรือนนี่ก็พี่น้องเอ้ย สำหรับเถียงนาเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าโอ้สุดยอดอยู่ สำหรับครอบครัวเอ้ยเพิ่นก็ เอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อเนาะ